สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมมิทราน และพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับผม
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณกับโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้นะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ ทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
เอาละครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากทาง Major Cineplex นะครับกับภาพยนตร์เข้าใหม่นะฮะซึ่งตอนนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ
อืม ใช่
เรื่องแรกครับก็คือหุ่นพยนต์ครับ
โอ้
เป็นผลงานภาพยนตร์ไทยเรื่องล่าสุดโดยค่ายไฟว์สตาร์นะครับจากเรื่องจริงสุดหลอนนะฮะสู่ความสยองแบบจริงจังที่เอาเรื่องของคุณไสยมนต์ดำนะฮะปั้นผูกปลุกเนี่ย
โอ้โห
เอามานำเสนอเป็นภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่ากำกับโดยคุณไม้พลธริศนะครับจากพี่นาคทั้งสามภาคนั่นเอง
คนลุกอ่ะ โอ้
การันตีความหลอนแน่นอนนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งครับ ชินจัง The Movie ตอนปริศนาบุปผาแห่งโรงเรียนเทนคัตสุนะฮะ เป็นภาพยนตร์ The Movie ลำดับที่ ยี่สิบเก้า ของชินจังแล้วนะครับ คราวนี้ชินจังเป็นวัยรุ่นละ ต้องเข้าไปในโรงเรียนประถมชื่อดังครับ
อ๋อ อืม
ที่เป็นการรวมตัวของเด็กหัวกะทิ แต่ว่าบันดันเกิดเหตุการณ์บางอย่างครับ เป็นคดีที่เกิดขึ้นในโรงเรียนฮะ และเขาและเพื่อนนั้นเลยต้องสวมบทบาทเป็นนักสืบไขปริศนานี้ ก็ไปติดตามเรื่องราวนะฮะ ความรักความฝันมิตรภาพได้ในโรงภาพยนตร์ทั้งสองเรื่อง ตอนนี้เข้าฉายอยู่เลยนะครับ
ของพี่ก็ไม่แพ้กันครับหนังที่ทุกคนรอคอยนะครับสำหรับเดือนมีนาคมก็คือหนัง
ครับ
ดี ซี Superhero นะครับ นั่นคือ Shazam! Fury of the Gods หรือว่าในชื่อไทยว่า
อ่า
Shazam จุดเดือดเทพเจ้านั่นเองครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องราวการกลับมาของ บิลลี่ แบทสัน ที่เวลาเขาเอ่ยแค่ประโยคนี้ Shazam ก็กลายร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ครั้งนี้เนี่ยกลับมาพร้อมกับความท้าทายที่ต้องต่อสู้กับเหล่าทวยเทพหลายคนเลยนะที่มาต่อสู้กับเขา
ครับ
ถ้าจะดูหนังเรื่องนี้ให้อิ่มด้วยอรรถรสเนี่ยทาง Major Cineplex นั้นตระเตรียมระบบพิเศษไว้ให้ IMAX ครับ โฟร์ ดี เอ็กซ์ Screen X จี
ครับ
แอล เอส Giant Laser Screen นะครับ และในระบบปกติครับ
ปีนี้เตรียมพบกับหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์ระดับบล็อกบัสเตอร์บู๊ระห่ำการันตีความเดือดระดับทุนสร้างมหาศาลมาเปิดจักรวาลภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์ที่ยกมาเป็นกองทัพแบบจัดหนักจัดเต็มหนัง live action จากการ์ตูนดังสุดคลาสสิกที่คุณคิดถึง
We are supposed to be the good guys.
We are. เตรียมกรี๊ดให้ลั่นโรงกับหนังสยองขวัญสุดหลอนที่คุณต้องผวา พบกับที่สุดของภาพยนตร์คุณภาพ การันตีด้วยรางวัลระดับโลกที่คุณไม่ควรพลาด มาพบกับหนังฟอร์มยักษ์ระดับบล็อกบัสเตอร์ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม ที่ Major Cineplex เท่านั้น
นี่ดูให้ครบทุกอย่างเลยก็ได้
ถูกต้องครับ
นะฮะให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นอยากดูเรื่องไหนนะครับ เข้าไปเช็ครอบดูตัวอย่างซื้อตั๋วกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ รวมถึงทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม นะครับ เอาละครับ ช่วงแรกของรายการของเรานะฮะติดตามกันเลยวันนี้เตรียมมาเต็มอิ่มมากๆ กับช่วงนี้ครับ Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
อีกไม่นานเราก็คงจะได้ชมผลประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคมเวลา เจ็ดโมงเช้าตามเวลาไทย โดยปีนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างไปชมกันเลยค่ะ ปีนี้ออสการ์มีการจัดตั้งทีมกู้วิกฤต หลังจากเกิดเหตุวิล สมิธบุกขึ้นเวทีไปซัดหน้าคริส ร็อกพิธีกร สร้างความอับอายในประวัติศาสตร์การจัดงานออสการ์ที่มียาวนานกว่า เก้าสิบสี่ ปี โดยทีมกู้วิกฤตในงานประกาศผลรางวัลออสการ์ก็เพื่อที่จะรับมือและตอบสนองกับเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์แบบ real time โดยบิล เครเมอร์ผู้บริหารสูงสุดได้บอกกับนิตยสาร Time ว่าหน่วยงานใหม่นี้คำนึงถึงหลากหลายสถานการณ์ ด้วยความหวังว่าพวกเขาจะเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในงานออสการ์วันจริงค่ะ นักแสดงเอเชียเป็นส่วนหนึ่งในการประกาศรางวัล ปีนี้ต้องจับตามองนักแสดงสาวสวยอย่างดิพีคา พาดูโคน ที่เป็นตัวแทนวงการบอลิวูดไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นพรีเซนเตอร์ประกาศรางวัลบนเวทีโลก นอกจากนี้เฮียดอนนี่เยนที่กำลังจะคลอดเรื่อง John Wick Chapter โฟร์ ก็เป็นอีกหนึ่งพรีเซนเตอร์ในงานด้วย ส่วนนักแสดงท่านอื่นที่มาร่วมประกาศรางวัลก็มี Emily Blunt Samuel L. Jackson Dwayne The Rock Johnson Michael B. Jordan Zoe Saldana และ Riz Ahmed ค่ะ พบกับการแสดงที่หลากหลาย นอกจากจะเข้าชิงสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมแล้ว คุณผู้ชมก็จะได้ชมการขับร้องแบบสดๆ ของเพลงนาทูนาทูจากภาพยนตร์เชื้อสายอินเดียอย่าง อาร์ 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 บนเวทีออสการ์อีกด้วย และดูจากงานลูกโลกทองคำที่ทำให้แขกทุกคนต้องลุกขึ้นมาส่ายสะโพกขนาดนั้น งานออสการ์ก็คงจะดีดไม่แพ้กัน ส่วนการแสดงอื่น ๆ ที่ไม่ควรพลาดคือเพลง This is a Life ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ Everything Everywhere All at Once ตัวตึงออสการ์ โดยจะขับร้องโดย David Byrne, Stephanie Hsu และ Son Lux ด้านแม่ริอาน่าที่เพิ่งโชว์พุงตึง baby คนที่สองในงาน Super Bowl ล่าสุดก็จะขึ้นเวทีอีกครั้ง คราวนี้จะร้องเพลง Lift Me Up จากภาพยนตร์ Black Panther Wakanda Forever นอกจากนี้โซเฟีย คาร์สันก็จะขึ้นเวทีเพื่อร้องเพลง Applause จากภาพยนตร์ Tell It Like a Woman โดยร่วมเวทีกับนักแต่งเพลง Diane Warren ค่ะ งานออสการ์ปีนี้จะถ่ายทอดสดหมดทั้ง ยี่สิบสาม สาขา ปีนี้แตกต่างจากปีที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง เพราะส่วนใหญ่สาขาที่เกี่ยวกับงานเบื้องหลังอย่างสกอร์ การแต่งหน้าและทรงผม การตัดต่อ production design จะถูกประกาศไปก่อนช่วงที่นักแสดงดารากำลังเดินอยู่บนพรมแดง ก่อนที่คลิปไฮไลท์จะถูกนำมาตัดต่อในการถ่ายทอดสดทำให้สื่อหลายสำนักรวมถึงผู้ชมออกมาต่อว่า ว่าทางออสการ์นั้นด้อยค่ารางวัลเหล่านี้ เพราะฉะนั้นปีนี้เตรียมได้เลยว่างานออสการ์จะมีความยาวมากกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ จิมมี่ คิมเมลกลับมาเป็นพิธีกรอีกครั้ง หลังจากที่คริส ร็อกพิธีกรปีที่แล้วได้ปฏิเสธการคืนเวที พิธีกรฝีปากกล้าอย่างจิมมี่ คิมเมลก็จะหวนกลับสู่เวทีอีกครั้งเป็นครั้งที่ สาม หากจำกันได้ครั้งที่มีการประกาศรางวัล Best Picture ผิดในปี สองพันสิบเจ็ด จิมมี่นั้นก็เป็นพิธีกรในงานนั้น ก็หวังว่าปีนี้จะราบรื่น เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมล่ะคะ รายการเซลลูลอยยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าชิงทุกท่านและผลงานทุกชิ้น ส่วนสัปดาห์หน้า Celluloid Beat ก็จะมีรายงานไฮไลท์ออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า มาฝากกัน พลาดไม่ได้ค่ะ
รายการเราความโดดเด่นของเราในช่วง Celluloid Beat ก็คือข่าวสารใหม่ตลอดเวลา และให้ความรู้ด้วยซ้ำไปซึ่งถือว่าใครที่ชอบเรื่องราวของหนังเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเพิ่มพูนความรู้ได้สำหรับคนที่อาจจะแค่เป็นคนดูหนังธรรมดาก็ยังมีความรู้สึกว่าเออวงการหนังเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะ
ใช่ครับ อืม ใช่
เรื่องราวดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ ทุกสุดสัปดาห์ในช่วง Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ครับแคน
Do not underestimate the champion of this realm.
Why is it so dark?
สิบหก มีนาคมนี้
The gods was stolen. This is revenge.
Everybody looks to me as a leader, but I feel like a fraud. I know the whole world.
ชาแซม จุดเดือดเทพเจ้า เปิดรอบพิเศษ สิบห้า มีนาคมนี้ หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไป และเข้าฉายจริง สิบหก มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น